สวัสดีค่ะ Checkin ถิ่นสยามวันนี้นะคะ เรายังอยู่กันที่ตลาดเก้าห้องร้อยปีค่ะ และตรงที่ดิมยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นจุดที่สูงที่สุดในย่านนี้ค่ะ แต่ว่าจะเป็นที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมรอฟังดิมเฉลยเลยค่ะ
ดรีมขอเริ่มต้นวันดีๆในตลาดเก้าห้องด้วยการพาไปไหว้ศาลเฒ่าแก่บุญรอดแม่ส้มจีน ผู้ก่อตั้งตลาดเก้าห้องกันก่อนเลยนะคะ เฒ่าแก่คือนายบุญรอดเหลียงพาณิชย์หรือนายฮงที่เปิดร้านขายของบนเรือนแพแล้วย้ายขึ้นมาสร้างตลาดเก้าห้องบนบกนั่นเอง ส่วนแม่ส้มจีนคือภรรยาของนายฮงค่ะ ไม่ไกลกันนั้นมีหอดูโจร หอนี้นายฮงสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หอนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้เป็นป้อมในการป้องกันโจร หรือที่สมัยนั้นเรียกว่าเสือ ซึ่งมักจะออกมาปล้นฆ่าชาวบ้านตามริมน้ำท่าจีน ตัวป้อมมี ห้า ชั้น บริเวณฝาผนังทั้งสี่ด้านของป้อม มีรูกลมโต เพื่อที่จะสามารถเอาปืนมาส่องยิงป้องกันโจรที่มาปล้น และในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ที่หอนี้จะมีเวรยามมาคอยสังเกตการณ์บนป้อม หากมีเครื่องบินมาทิ้งระเบิด ก็จะแจ้งเตือนชาวบ้านให้ดับตะเกียง เพื่อไม่ให้เครื่องบินเห็นเป้าหมาย ในตลาดยังมีพิพิธภัณฑ์ตลาดเก้าห้อง ที่บอกเล่าความเป็นมาของตลาดนี้ ไปจนถึงการจัดแสดงข้าวของเครื่องใช้ในท้องถิ่นที่หาดูได้ยากอีกต่างหากนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ มาเที่ยวที่ตลาดเก้าห้องที่เดียวเนี่ยได้ทั้งช็อปชิมเที่ยวเต็มอิ่มกันไปเลยนะคะ ส่วนวันพรุ่งนี้เราจะยังคงอยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ แต่ดิมจะพาคุณผู้ชมไป Checkin ที่ไหนต้องรอติดตามดูนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณ กสทช.